เกาะลิบงเป็นสถานที่ที่ รู้สึกว่ามันชนบทบ้านๆดี อ่าแล้วก็ของกินของขายเนี่ยไปเนี่ย ของขายก็ราคามันปกติอยู่เลย อ่าผมชอบกับเรื่องธรรมชาติแล้วก็วิธีชาวบ้าน อ่ามาที่ตรงกลางงานนครครับนี่อยู่หลังบ้าน นี่อยู่
อันนั้นมาตกปี
หยอกหยอก รัก รักกับเกาะลิบงรักอะไรเนี่ย
ตก
นะ
โอมากไรนะ
อยากมาใช้ชีวิต
มาเพราะว่ามันใช้วิถีวิถีชีวิตแบบแบบชาวบ้านชาวบ้านอยากมากิน
เอออยากมาใช้ชีวิตแบบชาวบ้านชาวประมงอะไรประมาณนี้
เพราะถ้าเราไปทางรีสอร์ทมันก็ ธรรมดาเพราะไปที่ไหนมันก็มีเนาะใช่ไหม
เออแต่ที่นี่แบบเหมือนกับว่าได้ใช้ชีวิตแบบโฮมสเตย์แบบเป็นชาวบ้าน
ได้มามาดูชาวบ้านเอ่อทำของกินมา ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติจริงๆจากตรังนี่แหละ ก็เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆมา อีก <laughs> ต้องต้องกลับมาอีกประทับใจ
พ่อค้าชาเย็นแก้วหนึ่งด้วยนะคะ
ก็แบบมันสงบอะไรแบบนี้ดี แล้วมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาแนะนำในจังหวัดตรัง
ก็ก็พี่ไม่เคยมาก็เลยว่าเป็นครั้งนึง ครั้งนึงนะครั้งแรกที่มาเกาะลิบงแล้วก็อยากมาเที่ยวแบบแบบโฮมสเตย์ใช่ไหมอ่าความหลากหลายของของตรังว่ามีอะไรน่าเที่ยวมั่ง
เห็นเขาบอกว่าเกาะลิบงสวยอะ ติดใจลุง บางดาดมากเลยเพราะบริการดี ทะเลสวย
บรรยากาศ
บรรยากาศก็ดีธรรมชาติยะลาค่ะ มาเมื่อวานกลับไหมวันนี้ ไม่กลับจะต่อต่อ
จากทับเที่ยงจากในเมือง ปกติเราก็ไปเที่ยวแต่ก็ไปเที่ยวแบบจะเน้นไปทางแบบห้องพักสบายอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าเที่ยวนี้แบบคุยกันว่าอยาก อยากจะพาลูกมา เที่ยวแบบแบบวิถีชีวิต วิถีชาวบ้านนะนะ อยากเปลี่ยนบรรยากาศด้วยให้ลูกได้ adventure นิดนึง เนี่ยตรงเนี้ยที่มานั่งเนี่ยประทับใจมากก็คือมาเจอวิถีชุมชนมาเจอแบบ ชาวบ้านแล้วได้มาสัมผัสชีวิตชาวบ้านไง
เกาะเราเหลียงที่จะไปว่ายน้ำนะคะ แต่ก็ต้องมาเกาะลิบงก่อน ถึงจะต่อไปเกาะเราเหลียงได้นะคะ เพราะว่าทั้งครอบครัวชอบเล่นน้ำทะเลชอบทะเลมากกว่าจากนครศรีธรรมราชค่ะ หมึกดำกับข้าวเมื่อคืนกับข้าวเมื่อคืน ผัดผัดหมึกหมึกดำใช่ไหม
หมึกดำมันหมึกดำครับ
อ่า แล้วก็ไปเที่ยว เดินเที่ยวสะพานถ่ายรูปวิวสวยธรรมชาติเขาติดเขาถ่ายรูปกันนะคะ แต่ยังไม่ได้เล่นน้ำทะเลค่ะ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรนะสะพานอะไรนะสะพานหิน ยังไม่ได้ไปแก้มปุยแก้มปุย
ถ้าเรื่องอย่างมั่งแต่ว่ามันเป็นเมาจากหาดใหญ่อะค่ะ ก็คือว่าเห็นเขามามากันก็คืออยากมารู้จักอะไรกันบ้างค่ะ ก็ชอบบรรยากาศที่นี่นะคะ อากาศเช้าๆก็ดีชอบมากเลยค่ะ
เกาะเหลาเหลียงค่ะ